โอเคผมจะถ่ายขากลับให้ทุกท่านได้ดูด้วยโอ้มีนักตกปลามาด้วยนะครับผมมากันเป็นทีมเลยมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจาก
โอ้ทำไมมีแต่คนหน้าตาหล่อๆเลยเนี่ยโอ้นี่นะครับนี่ โอ้โหเซียนเขาเรียกว่าเซียนเบ็ดนะครับ <laughs> จอนนี่แฟมิลี่ นี่ โอ้โห ตอนที่ผมเป็นเด็กน้อยผมก็มาแบบนี้แหละครับมาหาที่ตกเบ็ดแล้วมุดน้ำ ยิงปลาอะไรอย่างเงี้ย สมัยอยู่แบบอายุ14 15นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับผมท่านใดจะเดินทางมาก็เตรียม น้ำอาหารยาให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดินทางไกลพอสมควรเดี๋ยวขากลับผมจะถ่ายให้ดูขากลับว่าเป็นยังไงนะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะประมาณสัก14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะครับ โอเค นี่มี ผลไม้มาถวายด้วยนะครับแล้วก็มีมะพร้าวด้วย น้ำเขียวน้ำแดงมาครบแล้วนะครับตอนนี้
เอ้ยทำแหล่งท่องเที่ยวเมื่อไหร่
ครับผมพวกผมไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอมาสำรวจที่เฉยเหรอ
ใช่ครับ โอเค นะ โอเค โอเคครับผม วันนี้ผมก็มาวันแรกเนาะ นะครับก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะครับผมปลอดภัยเดี๋ยวถูกรางวัลใหญ่ๆพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะครับ สาธุ ไป แหล่งท่องเที่ยวน่าจะอีกนานอยู่นะคิดว่าเพราะว่าสถานที่ไม่อำนวย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นนะเล็งเห็นว่ามันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำทางเดินเข้ามานะครับผมตามริมน้ำมานี่นะครับ มาเฉพาะช่วงน้ำลดอะไรเงี้ยก็คงมาได้นะครับมาได้ นะครับ แต่มันใช้งบประมาณเยอะ เพราะว่ามันเป็นพื้น คือมันเป็นสถานที่แบบไม่อำนวยในการทำเพราะว่าดินมันสไลด์เกิดว่าเวลาน้ำมาเยอะเนาะ เวลาน้ำมาขึ้นมาอย่างเงี้ยสะพานอะไรที่ทำมาก็อาจจะพังหมดเลย มันก็เลยอาจจะไม่เหมาะนะครับผมเหมาะแบบว่า เดินป่าแบบนี้เลย <laughs> นะครับเดินป่าแต่ว่าแค่แบบว่ามาถางป่าอะไรอย่างเงี้ยให้อะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะครับถางป่าแล้วก็ เอาหิน มาเป็นทางเดินอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับก็จะได้เดินง่ายๆนี่ครับขากลับเดินทาง นะคือพี่เขาเข้าใจว่าผมมาสำรวจป่านะครับ เห็นชุดมันคล้าย <laughs> ครับโอเคมานี่เต็มยศเลยนะผมนะ นี่ อ๋อ นี่ครับถ้าเราเดินทางมาเราจะเห็นว่า โขดหินลักษณะนั้นน่ะหายากมากมันไม่ค่อยมีนะครับนี่ สีแบบ
แสดงว่าน้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
เวลาน้ำขึ้นจริงๆผมว่ามันขึ้นนู่นเลยนะครับ
ทรายมันมานี่หมดเลยเนี่ย
ใช่ครับเวลามันขึ้นจริงๆผมว่ามันขึ้นนู่นเลย
ต้นมงต้นไม้มันแหลกหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ถ้าน้ำไม่ลดนี่เราไม่เห็นนะเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็นครับ
สวยไหม
สวยสวยครับผมโอ้จะมีมาอีกนะครับ
นู่น มาเต็มกับคนเป็นสายเลย
<laughs> ยังมีมาอีกเรื่อยๆนะครับนี่ โอ้นี่นะครับผมนี่ มากันเยอะเลยอ่ะใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียว
ใกล้ถึง
คนปากซอยเขาบอกผมแบบนี้ใกล้ถึง
ใกล้จริงๆครับอยู่ข้างหน้าแล้วนี่เดี๋ยวก็เจอ นะครับ
ก็นิดเดียวนี่แหละ
โอ้มากันเยอะเลยนี่นะครับ
ถ่ายรูปไว้ก่อนใครเป็นผู้โชคดี
ค่ะ
เก็บหลักฐานไว้แล้ว
เอาพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งครับเอา นี่
ใกล้แล้วค่ะ
นะครับ ผมได้เอาไฟแช็กมาคืนเขาไหมเนี่ย อ๋อมาอยู่นึกว่าลืม โอเคตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับทุกท่าน ถ้าฝนไม่แรงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้าฝนแรงขึ้นมาเนี่ย อาจจะหนีไม่ทัน นะครับ โอเคครับผมเราเดินทางกันต่อครับผมเดินกลับพอดีเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมีแฟนของพี่สมหมายโทรมาผมพูดสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าพี่เขาเดือดร้อนนะครับผมคือตอนนี้นะครับผมมันมีหมายจับนะหมายศาลนะครับผมออกมาเพราะว่า เรื่องที่ดินแกตั้งแต่ตอนนู้นนะครับใครที่ติดตามเรื่องนี้นะติดตามเรื่องพี่สมหมายที่มือชกทหารเขมรนะครับผมตอนนั้นนะ ทีนี้แกมีเรื่องที่ดินนะครับผม ที่เขายึดที่แกไปเพราะแกไม่มีเงินคืนให้เขา ลูกแกไปทำเรื่องกู้ ที่ผมจำได้คร่าวๆนะครับ แล้วทีนี้ ผมขออนุญาตหันหลังบรรยายนะครับผม ทีนี้ เขาก็เลยออกหมายมาครับผมตอนนี้ไปขึ้นศาลไม่มีเงินประกันตัวนะครับประกันตัวน่าจะประมาณ 5,000 ฟังจากคร่าวๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงจากศาลมาหรอกนะครับรายละเอียดก็ยังแบบไม่ชัดเจนแบบ 100% ผมก็เลยบอกพี่เขาว่า เดี๋ยวยังไง ให้รอบทสรุปจากศาลทีเดียวนะครับผมแล้วก็ค่อยส่งข่าวมานะครับถ้าเกิดว่าผมจะ ช่วยเหลือได้ยังไงเดี๋ยวผมจะ หาวิธีช่วยนะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีเงินเหมือนกัน <laughs> ช็อต นะครับเดี๋ยวก็คงให้ FC ช่วยเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันต่อ นะครับ อ่ะก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ โซนนี้มีแต่วัยรุ่นนะครับผมที่เดินทางมานะ มีแต่เด็กๆวัยรุ่นมากันเยอะมากเลย เด็กน้อยผู้ชายก็หน้าตาดีดีเด็กผู้หญิงก็หน้าตาสวยนะครับเด็กผู้ชายหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะก็รอบไปแล้ว
เดิน
เดินไปตกปลาข้างใน นี่ นะ โอ้โห แต่ทางมายากจริงนะครับผม มายาก นะครับ ขากลับก็คงจะเร็วกว่าขามานะครับเพราะว่าขากลับเราเดินกันแค่2 คน อ๋อพ่อแกกลับ อ๋อ ขึ้นบน กลับไปนี่กินข้าวอร่อยนะครับเพราะว่าเหนื่อย ตอนแรกผมก็ว่าจะไลฟ์สด นะครับ แต่ฝนมันตก นะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะวันนี้เอาไว้วันหลังแล้วกันให้ลงคลิปไปก่อนให้แตก10 ล้านวิวก่อนแล้วจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับ นี่ถ่ายคลิปนี้ ทั้งไปกลับ นะครับ ถ่ายคลิปยาวขนาดนี้จะมีคนดูให้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมมันเป็นคนแรก ที่ถ่ายตั้งแต่ขาเข้าขาออกเลย นะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับผม ยาวๆเลย นี่ เสียดายผมไม่ได้เอารองเท้านั้นมานะมันลืม ไว้ที่บ้าน แต่ถ้าเอามานี่เดินยากหนัก แต่รองเท้านี่ก็จับดีจับพื้นดีอยู่นะครับ ผมแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่เดินทางมานะครับจะต้อง เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยกินให้อิ่มนะครับผม ถ้าห่ออะไรมากินก็ห่อมาได้ห่อยาห่อ อาหารนมน้ำอะไรเงี้ยมาได้แต่การเข้าห้องน้ำนะครับบอกเลยว่า มันไม่มีที่ให้แบบเราไปชิงช่องได้นะครับ แต่ถ้าปวดหนักยิ่งยิ่งแล้วเลยนะครับผม ตอนนี้ฝนตก น่าจะอีกประมาณ ถ้าถึง500 เมตรได้ <laughs> ครึ่งกิโลครับครึ่งกิโล ขนาดฝนตกก็ยังมีคนเดินเข้ามาอีกนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะด้วยความศรัทธานะครับ นี่ โอ้ ถ้าผมไม่ได้พูดในใจว่า โอ้ย ถ้า Facebook เปิดการมองเห็นนะครับ ยอดวิว หลักแสนนะครับ คงไม่ได้มาแล้วเนี่ยแต่ยอดวิวมันขึ้นหลักแสนจริงๆนะใครไปดูที่โปรไฟล์ผมได้ ข่าวคักข่าวแน่นะครับผม ข่าวคักข่าวแน่วงเล็บจอนนี่แฟมิลี่นะครับชื่อ Facebook ผมนะ YouTube ผมจอนนี่แฟมิลี่ TikTok ผมจอนนี่แฟมิลี่นะครับผู้ติดตามหลักแสนทั้งหมดนะครับผมรวมๆกันแล้วเป็นล้านพอดี นะครับ ก็เข้าไปดูได้ Facebook ผมมันขึ้นหลักแสนมันปิดการมองเห็นนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นะผมก็เลยเอ้า เมื่อพูดไปแล้วก็ต้องมานะครับ แล้วก็จะมาเอา10 ล้านวิวนะครับผม เพราะว่าถ่ายให้ทุกคนดูขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนตกก็ยังมีคนมาเรื่อยๆอย่างที่บอกนะครับ นี่มาอีก3 ท่านนะครับผม โอ้โห นักเดินป่าอย่างแท้จริงมีไม้มาด้วย
แม่มันต้องเอาไม้ประคองตัวเองด้วยไงคะ
นี่ครับผมสุดยอด
ปู่ค่ะ
ต้องสั่งป่าไม้เข้ามาแล้วเด้อ
ร้อยเอ็ดครับ นี่เห็นไหมโอ้เลยวันก่อนไปร้อยเอ็ดโอ้ สวนกันเลยสวนทางกันเลยทีนี้ นะฮะ ยังมีมาอีกนะครับ โอ้ ฝนตกยังมานะครับผม แต่ว่าตกมันตกไม่แรงนะก็มาได้อยู่ตกไม่แรง นะตกพอลินลิน นะครับ ขากลับถ่ายแนวตั้ง โอ้ มากี่รอบแล้วครับเนี่ย
ยังไม่เคยเลย
เอามารอบแรกก็ใส่เกิบบูทมาเลยนี่เหมือนกับชำนาญทางนะครับใส่เกิบบูท นี่ถ้าใครมาต้องใส่บูทนะครับ จะได้เดินง่ายคือใส่บูทเดินง่ายนะครับผม ใส่รองเท้าบูทมาเรียกว่าชำนาญมาหลายรอบนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับผมเลื่อนตกลงไปนี่โอ้โหเรียบร้อยเลยนะ นี่ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้แบบค่อยๆนั่งนะครับผมค่อยๆนั่งแล้วก็เอาขาลงไปก่อนนะครับ แล้วก็นิ่มๆ แบบโตเบา เก็บแล้วพี่เข้าไปก่อนนะ เผื่อรีบ เราก็ค่อยๆเดินไป นะครับดูหน้าจอด้วยนะเผื่อมันตัด โอ้ตรงนี้ดินสไลด์นะครับทุกท่านนั่นนี่ ใครมานี่อย่ามาหลงเหยียบตรงนี้นะครับนี่ เหยียบนี่ไหลลื่นไปเลย <laughs> ถ้าเหยียบนี่ไหลลื่นลงไปเลยนะ นี่เราต้องเหยียบประมาณนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้ยังเหยียบได้เพราะว่าฝนยังไม่ตกถ้าฝนตกลงมาเหยียบไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ทีนี้ โอ้โห ต้องทำสะพานไม้แล้วนะครับ
คนก็มาเรื่อยๆนะคะ
นี่อีกตรงนึงนะครับผมนี่ ครับผมนี่ น่าจะมีคนล่วงไปแล้วนะครับคิดว่านะ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายคลิปไปเฉยตอนที่ล่วงเพราะดูจากเจ้าเบ้าแล้วมันเป็นรอยเท้านะครับผมนี่ ฉะนั้นแล้วเราก็ ถ้าเกิดว่า ถือกล้องก็ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเราต้องจับไปดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ค่อยๆจับไป หากล้องมานะครับ นี่ลื่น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  โอ้ นั่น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 เห็นไหมนะเกือบตกลงไปน้ำแล้วเนี่ย ตกลงไปก็ดีเลยนะ ทิ้งไว้นี่เลย นี่แบตจะหมดก่อน โอ้โห ไม้ไผ่นี่ไว้ใจไหมครับทุกท่านมันลื่นนะต้องระวัง โอ้ ค่อยๆมา ได้อยู่ ดีนะคนที่มาเขาเอาจอบเอาเสียมแบบ ทำไว้ให้ ให้เดินง่าย โอ้โห รองเท้านี่ติดขี้โคลนแล้ว ยังมีคนมาอีกเลยเนี่ย อ๋อคนกลับ โอ้ยังไม่ถึงไหนกันเลย นึกว่าถึงกันแล้ว ตรงนี้จะยากสุด รอดมาก่อน นี่ ทางนั้นก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ ยาวๆเลยนี่ ชาวเขาเรียกว่าชาวครีเอเตอร์ นี่ทางเละ รองเท้าน่าจะได้ทิ้งเลยนะครับถ้าใครใส่รองเท้าแบบว่า สวยๆมา เราจะไปทางไหน ไปทางไหนทางนี้เนาะ เอากล้องมา นะ
ไปเลยตัวเองไปเลย
นี่ค่อยๆจับมา นี่เหยียบไปตรงนี้ได้นี่ นี่รอยเท้านี่ รอยเดินเลย โอ้โหรองเท้านี่ทุกท่านเลย ดูสภาพรองเท้าก่อนเลย นี่ เละ นี่ครับ เละ อย่างนี้ครับผมคือเละ ดูกันยาวๆนะครับทุกท่านนะ นี่ โอ้โหถ้าเอาชุดมาเล่นน้ำนะผมจะกระโดดตรงนี้เลยนะเล่นน้ำตรงนี้เลย เสียดายไม่ได้เอาชุดมา เฮ้ยถุงมันหล่นเหรอ
เก็บมาแล้ว
อ๋อ
ถ้าไปฝั่งนู้นเห็นสวยไม่เท่าฝั่งนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราไปฝั่งนู้นนะเราจะไม่เห็น
ใช่ครับ แต่ไปฝั่งนู้นเราก็อาจจะได้ไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยไปเห็นแบบว่าเป็นดีหินยังไงเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะๆเอาไว้หน้าแล้งเข้าใจ
แล้วก็จะได้เห็นชัดๆน่า แต่ก็มีรอยเดินนะนี่คนเข้าไปอยู่มีรอยเดิน
เข้าไปที่ นี่ทำได้ก็
โอ้โห อีกไกลครับอีกไกลครับ
เดินไป
น่าจะประมาณเกือบกิโล
我要吃，真的，哎，哎好。
น้องก็เพิ่งลงมาเขาถามว่าอีกไกลไหม
โอ้ยเฮ้ยมันไปช่องเลย แล้วเป็นเด็กเลย เออ นี่ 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 เห็นไหม
ดู ดู ดูนะ ดูนะครับ วิธีการเดินนะ ดูนะครับ นี่ต้องเดินแบบนี้นะครับ
อย่าเอาขาตรงนะ ต้องเอา
เอาขาไขว้
เอาขาไขว้กันไว้ ลองดู
เดี๋ยวถ้าตกลงไปนี่คือยุ่งเลย ที่จริงแล้วตรงก็ตรงได้ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับ เดินมาได้ เฮ้ย ถึงแสงสว่างแล้วครับทุกท่าน แสงสว่างอยู่ข้างหน้านี้ ต้องให้แลมโบ้พาลุยมารีวิวอะนะครับผม ฝากไปบอก FC แลมโบ้พาลุยด้วยนะครับ ให้เขาพามาเดิน
เอาไปก่อนเลยลูก
ครับ เราก็กำลังจะถึงสะพานแล้วนะครับผม ด้านหน้าแล้ว เหนื่อยจนไม่มีแรง โอ้ย อ่ะ ทุกคน เสียงอะไร แบตอึดมาก ในที่สุดนะครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้ว ก็คือ ถึงรถนะครับผม เย็นสบาย โอ้ สีหน้าผมเหมือนคนจะเป็นลม พรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ย ถ้าฝนตกแรงคืนนี้น่าจะเละนะเส้นทาง มันมีคนไปอีกนะครับเอา สวัสดีครับ โอ้พี่ไลฟ์สดไปเลยเหรอ สุดยอดมากเลยแต่ว่าทางเดินลำบากมากนะพี่นะ
เข้าไปประมาณกี่กิโล
อาจจะมีจังหวะที่แบบจะต้องเอาโทรศัพท์ใส่ถุงไว้ เพราะมันเดินยาก สู้ๆครับอีกกิโลเศษๆแล้วผมกิโลกว่าๆครับ ก็ยังมีคนเดินไลฟ์สดไปนะ แกไลฟ์สด TikTok ไป แต่ผมยังไม่ได้ไลฟ์นะ คนที่เดินไลฟ์สดไปต้องระวังนะฮะต้องบอกจริงเพราะว่า ถ้าเกิดเรามัวแต่ห่วงกล้องห่วงโทรศัพท์ห่วงภาพอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตกน้ำได้หรือกลิ้งลงไปตรงด้านล่างได้นะครับผม อันตรายเพราะว่าไม่มีคนเดินตามนะต้องระวังนะนี่ผมเตือนไว้นะครับ แต่ก็บอกพี่เขาไว้ว่าบางจังหวะจะได้เอาโทรศัพท์ใส่ถุงไว้นะใส่กระเป๋าไว้อะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่ถ่ายคลิปทั้งขาไปขากลับเลยนะครับผมนี่ สาย creator ต้องมานะครับพลาดไม่ได้นะ ต้องบอกเลยนะครับ เหม็นเยี่ยวมากเลย มีคนเยี่ยว ขาไปไม่เหม็นแต่ขากลับเหม็นมาก ผมยืมไฟแช็กคนไหนเนี่ย
คืนนี้เลย
โอ้เหนื่อยมากเลยครับ ดูหน้าผมเสียจะเป็นลมแล้ว เป็นไข้ยังไม่หายเลยผมเนี่ย โอ้โห
มันจะได้หายไปซื้อเนี่ย
ไฟแช็ก
ไปแช็กก่อน
ผมเอากับให้กับพี่เหรอนี่เหรอ
ใช่
ของใครนะ
ของ
เราเนี่ยค่ะเอาให้เราเลยของเรานั่นแหละ
อ๋อเหรอโอเค
เดี๋ยวเขาไปเอาเงินให้
ไป
ไปต่อนะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ ลอตเตอรี่รอแล้วนี่
ลอตเตอรี่รอแล้วรอโชคใหญ่ให้
ลอตเตอรี่แม่นี่เร็ว
ตามไปนู่นก็ยังไม่เอามาตามมานี่อีก
จะเป็นลม
ตามมา24 ล้านให้
ตอนอยู่ข้างในคนพุ่งขึ้นเลย
ครับ
คนดูไลฟ์เยอะขึ้นเลย
อ๋ออันนี้ผมถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปเราเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
นึกว่าไลฟ์
ถ่ายคลิปขาไปขากลับเลยครับ
ข้างในไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ครับ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ